อืม ต้มยำบะช่อล้างปากหน่อย ลุยครับ ร้านนี้นะฮะต้องห้ามพลาดนะครับคือตับครับคือดีมากๆลุยฮะ โห สุด ร้านนี้ต้องมาตำจริงนะ คือทีเด็ดของจริงเลยอ่ะโอ้โหมาฮะ ลุยครับ
คุณมาวินใช่ไหมคะ อ๋อเป็นแฟนคลับอยู่
ขอบคุณมากครับ
น้อง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วพระรามสี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่อร่อยมากๆบะช่อโคตรดีและตรงนี้นะฮะจะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นทางลงทางด่วนตรงพระรามสี่นะครับติดกับเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าทางรถไฟอ่าร้านนี้เด็ดและแซ่บมากๆเดี๋ยวมาดูกันว่าลุยอะไรบ้างครับมา พริกอีกครับขอพริกอีกช้อนนึงครับช้อนนึง
โอ้
นี่ฮะถูกต้องอันนี้
ที่ ที่นี่รส พริกทำเองนะคะ
พี่ทำเองผมชอบมากครับรู้เลยครับร้านนี้พี่ทำเองเด็ดจริงๆมาอันนี้
นี่ค่ะ
บะหมี่ยำนะฮะพอเอาน้ำลงแล้วเราก็ไปลุยกันครับ น่ากินมากเป็นหนึ่งร้านที่ต้องมาตำจริงๆนะครับนี่นี่ดูร้านนี้ดูดูเครื่องเขาบะหมี่เป็นบะหมี่แบรนด์ด้วยเห็นไหมหมี่ป๊อแล้วดูเครื่องครบจริงๆนะฮะทั้งไส้ทั้งตับทั้งกระเพาะและตับนี่คือแบบ ดูดิไปชิมตับมาขอขอชิมน้ำก่อน โหแทบไม่ต้องปรุง ฟินมากลุยตับกันเลยกันตับกันเลยอืมดูความหยดนะฮะ ลุยครับ อืม ตับดีมาก นี่เส้น หมี่ป๊อ มาฮะพอดีคำนะครับลุยฮะ
อันนี้ต้มยำค่ะเกาเหลา
อืมผมรส หมี่ป๊อมีความกรึบความหนึบมากๆก็ดี ที่ไหนมีมีมีบะช่อยนั่นเราเจอกัน มาฮะลุยครับ อืม อร่อยมาก นี่ เข้าไป มีไส้นะฮะมีกระเพาะแล้วก็มีเนื้อหมูลุยฮะ ต้มยำบะช่อ เพื่อความฟินใส่พริกเพิ่มนะฮะ แล้วก็นี่มะนาวลงไป ความฟิน อืม ต้มยำบะช่อ โอ้ฮะมาครับร้านนี้ไม่ทำให้คนพลาดลุยฮะ อร่อยมาก หมูร้านนี้เป็นเนื้อๆเลยโคตรดีอ่ะฟินจริง เส้นนะฮะหมี่เปาะ มาฮะลุยครับ อืม อื
โอ้ยเส้นแบบ
พริกเต็มๆนะเหมือนเดิมเลยครับจัดหนักๆมา
เหมือนเดิม
แบบนี้ น่ากินมาก
เผ็ดมาก
โอ้ย ใส่ไปครับเครื่องลงครับ เจเป็นแห้งครับขอบคุณครับนี่ ปะแห้งยำนะฮะมีสองก้อน พริกหนักๆสาดไปแบบนี้เต็มๆ โอ้โห ดูความนัวดูความเส้นเปาะบะหมี่เปาะอย่างนี้ โอ้ยสับเส้นมาก่อน โอ้โหมาฮะลุยฮะ อืม อร่อยมาก ไอ้ทั้งหมูทั้งตับทั้งกระเพาะ ครบครบครับลุยฮะ อืม อร่อยมาก เฮ้ย ดูจริงอ่ะอือ ดูเส้นดูพริก มาครับลุยครับ อืม ก็จริง ก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วพระรามสี่นะฮะมาตำได้อร่อยถึงเครื่องมากแล้วให้เครื่องเยอะมากหมูเน้นๆเต็มๆสุดยอดมากครับโคตรเฉียบเด็ดจริงกินหนักมาก